ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พร้อมใจกัน
ได้พร้อมใจกัน
ทอดผ้าป่าธรรมชัย
ทอดผ้าป่าธรรมชัย
เพื่อสร้างส่วนต่อขยาย
เพื่อสร้างส่วนต่อขยาย
สภาธรรมกายสากล
สภาธรรมกายสากล
และน้อมถวายบูชาธรรม
และน้อมถวายบูชาธรรม
แด่มหาปูชนียาจารย์
แด่มหาปูชนียาจารย์
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล
เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ทิพยสมบัติ
ทิพยสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
ให้ได้สมบัติอัศจรรย์
ให้ได้สมบัติอัศจรรย์
ท่านใช้สร้างบารมี
ท่านใช้สร้างบารมี
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในครอบครัวธรรมกาย
ในครอบครัวธรรมกาย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ
บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ
ให้ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ให้ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
มีบัณฑิตเป็นกัลยาณมิตร
มีบัณฑิตเป็นกัลยาณมิตร
คิดสอนตนเองได้
คิดสอนตนเองได้
คนภัยพาลอย่าได้มากล้ำกลาย
คนภัยพาลอย่าได้มากล้ำกลาย
สามารถระลึกชาติได้
สามารถระลึกชาติได
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
้ ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ได้สร้างบารมี
ได้สร้างบารมี
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ครั้นละโลกไป
ครั้นละโลกไป
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ในวงบุญพิเศษ
ในวงบุญพิเศษ
เขตของพระบรมโพธิสัตว์
เขตของพระบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว
ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
ฉลาดในศาสตร์ทั้งพวง
ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง
แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม
แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม
บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย
บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย
ให้สามารถกระจัดมารร้าย
ให้สามารถขจัดมารร้าย
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
วิบากกรรมวิบากมาร
วิบากกรรมวิบากมาร
อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต
อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต
ให้มาลายหายสูญ
ให้มาลายหายสูญ
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ทำอันใด
ทำอันใด
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ท่านได้บรรลุ
ท่านได้บรรลุ
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ได้สำเร็จวิชาสาม
ได้สำเร็จวิชาสาม
วิชาแป ด
วิชชาแปด
อภิญญาหก
อภิญญาหก
ปฏิสัมภิทาญาณสี
ป่ฏิสัมภิทาญาณสี่
วิโมกข์แปด
วิโมกข์แปด
และจรณะสิบห้า
และจรณะสิบห้า
อย่างสะดวกสบาย
อย่างสะดวกสบาย
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเทิน
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหต
ตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันสามครั้งนะครับ
ุ สาธุุสาธ
สา ธ สา ธุ
ุ
สา
สาธุ
ธ
ุ